โอเค สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรครับก็แค่มารีวิว skin นี้ที่เพิ่งได้มาเฉยๆครับ รู้สึกว่า skin เป็น skin ที่แบบว่าน่ารักมาก แต่ที่น่ารักจริงๆ ไม่ใช่ตัว skin นะครับ แต่เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า <laughs> โอเคครับ เกมเริ่มแล้วเราได้เป็น map โรงงานนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นอู่ฉางตลกมากเลย ทุกคน main อูใคร main อู่ฉางอย่าเพิ่ง งุนงิดผมนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งกดติดตามผม2รอบนะครับ กดรอบเดียวพอ โอเคนะ อยู่นี้ไหม ไม่มีใครอยู่โอ้ย ตกใจหมดเลยเพื่อน ทำไมทำอย่างนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดัก วิดักไกลเกิน ไม่เป็นไรครับ ผมมี ปิดหน้าต่างอยู่ครับ แล้วดันมาเจอผู้ป่วย เออ ไม่โดน ไม่โดน นึกว่าเขาจะวิ่งไปเทอร์เลอร์ซะแล้ว ไม่เป็นไรครับทุกคนใจเย็นใจเย็น เรายังมี blink อยู่ ได้อยู่นะครับ ถือว่าไม่ช้าไม่ไวครับ โอ้โห blink กับ skill แปลงร่าง cooldown พร้อมๆกันเลยอะครับ โอ้ย พี่อุชางอย่าเพิ่งขำแรง ผมจ้วงเลย นี่นะครับ ทุกคนดูนะ นี่ เมียวเมียวเมียว <laughs> น่ารักมากครับแบบอุ้มแล้วกลายเป็นแมว นี่ดู อุ้ย นี่ดู เออ จับหน้าครับ รีบจับวางก่อนเดี๋ยวเขาหาผมปล่อย เดี๋ยวโดนด่านะครับ แถวนี้มีใครไหมนะ ผมเห็นเมอร์กำลังจะมานะครับ แดบมาหรือเปล่า เอ้ย ไม่แดบ รอบนี้น่าจะแดบแล้วล่ะ ไม่งั้นตุย เอ้ย เรียบร้อย เทอร์เลอร์ไปแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูเมอร์เมียวนะครับ เมอร์เมียว โอ้ ไม่เอา ผมวางก่อน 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 เรียบร้อยครับ <coughs> อย่านะ อันนี้ เซอร์ของผม ทันไหม โอเคครับ ทันอยู่ ทันอยู่ เดี๋ยวผมรีบกลับไปเอา วิถ้าเกิดว่าผมอ้อม แล้วก็มาอุ้ม วิเขารู้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไม่น่าทัน ผมเอาเขาไปนั่งก่อนครับ <coughs> ไปช่วยเมอร์ไป นอตรูด เอ้ย นั่งนี่ไปนะครับ เมียวเมียว เอมิวเมียวเมียว เอเมียว ถ้าให้ผมเดานะครับ คนนี้มาช่วยแน่นอน อ้า ทำไมทำอย่างงี้ ทานไหม ไม่ทานนะครับ <coughs> เอ้าเดี๋ยวสลิงเขายังไม่หมดอีกเหรอครับ มีเยอะมากอะ ไม่เป็นไรผมข้ามปิดหน้าต่างก่อนดีกว่า ไม่งั้นวนยาวแน่ อูฉางเดินไวไว โอ้ไม่ทันนะครับ เอ้ยได้อยู่ครับ อย่านอตันไปปั่น เครื่องช้าแล้ว เอ้ยเรียบร้อย ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวนอตันนี่แหละจะเป็นศพต่อไปเดี๋ยวเหอะ มานี่มาเอมิวเมียวเมียวเมียว เฮ้ยครับน่ารักมาก เฮ้ยเหลือเครื่องเดียวเหรอ ไวเกิน นอตันเขาลุกไวนะครับ เขาฮิวไว แต่ว่า ไม่มีใครมาช่วย เครื่องท้ายเมอร์ปั่นแน่นอน เพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาช่วย นี่นอตันเหมียวเหมียว เมียว เมียว <laughs> เอิ่มเครื่องท้าย เจนะครับผม เมนอูฉายเพิ่งกลับมานะครับ จริงๆผมแทบไม่ได้เล่นตัวนี้เลย เฮ้ย <laughs> โอ้ เอ้ยเรียบร้อยผมบินยาวเลยครับ ล้มคู่ไปเลย เครื่องไม่ทันแน่นอนครับ ที่จริงผมจับใครนั่งก็ค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่าเขา เฟสสองทั้งคู่ เครื่องตรงนู้น เครื่องสองน้อยเพราะตอนนี้ผมไม่เจอสาวน้อยทั้งเกมเลยครับ มานี่เร็วนอตันเมียวเหมียว เหมียวน้อย มานั่งนี่เร็ว <coughs> เอ้ยนั่นแหละ เออสาวน้อยเขาเลิกปั่นแล้วอะหรือเครื่องเตรียมแล้วนะ มานี่เราเมอเหมียว เมอเหมียว บอกผมทีว่าสาวน้อยไม่ได้กำลังไปช่วย น่านผมเห็นรอยแดงๆ เฮ้ยเขาไปช่วยแล้วอะ ผมไม่สนละเมอ หุ้ยตายแล้วเขาไปจุดแน่เลยอะ ไม่ได้การแล้วครับผมไปเอาเมอร์ก่อนนะครับเพราะเมอร์จะล้มแล้ว วิเมอร์เขาแท้ไปหรือว่าเขาจะเป็นแผนเขาไปจุดโอเคครับผมคิดเยอะเกินไปแถมนอตันปาติดอีก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งไปก่อนเลยเมอร์เหมียว เมียว อ่าสาวน้อยกลับไปเครื่องไปเตรียมจุดแน่นอน100%นะครับ นั่น กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก เฮ้ยอย่าผลักผม มีไม้ด้วยเหรอแถวนี้ เอ้ากรรมกรอย่าเพิ่งกุ้งกิ้ง ฮุช ฮุช แขนสั้นจริงๆ กุ้งกิ้งไม่โดน โอ้ยเขารวยกระดาษจังอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน โอ้มอบเลย สาวน้อย ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาไปก็ได้ ทุกคน คนนี้เฟดท้ายยังนะ เฟดท้ายแล้ว โอ้ตายแล้ว สาวน้อยรอดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปดูประตูถ้าเกิดมีผมจะชาร์จไปตรงหลุมบ้านเล็กนะครับ เพราะผมเดาว่า โอเคครับ ไม่เป็นไร <laughs> โอเค ชัยชนะเป็นของผมนะครับ ทุกคน เย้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  ทุกคนเก่งกันมากเลยครับผม เรียบร้อย โอเคครับผมทุกคนเป็นไงกันบ้างสำหรับ skin นี้น่ารักไหม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อีอี